โดโม โดโม สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันมื้อนี้ ก็สิเป็นอุด้งครับ อุด้งแสนอร่อยแนวกินแลงเฮานี่นะครับ ผมก็ได้ต้มอุด้งให้ลูกละมื้อนี้ แต่ก่อนอื่นก็เตรียมเส้นเตรียมหยังนะครับ ก็สิมีผักนำล่ะ ต้มน้ำไว้ น้ำเดือดถึงหม้อไว้แล้วเฮาก็มาเริ่มเอาผักลงครับ ลวกผัก ลวกเส้นใส่กันละ ให้มันมีประโยชน์แน่ละ รับวิตามินซีแน่ ต่อมาก็ลวกเสร็จแล้วนะครับ เส้นอุด้งนี่ก็นุ่มดีครับ นุ่มแบบ ลูกผมมันก็มักกินอุด้งมาวิสกี้ครับ ผมก็จัดให้เลยมื้อนี้ มันหนาวนะครับ พอเหลียวเบิ่งผมแต่งหน้ารถ ของข้างเคียงก็สิมี เยี่ยมนี่สไลด์แผ่นนะครับเนาะ แล้วก็มีปลาคาซึโอะนะครับ คุโรซิเนะ ปลาคาซึโอะแห้งครับ เพื่อให้น้ำซุปมันหอมขึ้นมานะครับ ต่อไปครับ ใส่น้ำซุปนะครับ น้ำต้มเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนี่ครับ แนวกินมื้อนี้ ยามแลงมาก็สิเป็นประมาณนี้ครับ เบิ่งบักอันนี้มันหิวข้าวแล้วครับ ลูกชายไง อันนี้ก็สิเป็นของวิสกี้ครับ กับข้าวมื้อนี้ ต่อมาก็สิเป็นกับข้าวของพี่บีบีครับ ของหมาน้อยนี่ละ วันจันทร์นี่แหละ หิวข้าวแฮงนะครับ รวยตากขนาด รับกินลูกชิ้นในฮอทดอกครับ มื้อละสองอัน ต่อมาก็เป็นของพ่อกับลูกนี่ครับ นั่งกินข้าวนำกันก็เริ่มกินแนวกิน ประมาณนี้แหละครับ นั่นในก็ฝากติดตามชมนำนะครับ ครอบครัว NOINORA ฮาย